สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิว นะฮะพระยาเต่าเรือนนะหลวงปู่ทวดนั่งเต่านะครับนะครับ พระเครื่องทุกองค์นะครับที่ปล่อยให้เช่าบูชารับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดนะครับติดต่อแอดไลน์กันได้เลยครับวันนี้นะครับ นะฮะหยิบยกเอาพญาเต่าเรือนของหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับที่มีการจัดสร้างขึ้นนะครับ นะฮะที่รวมนะครับระหว่างหลวงปู่ทวดนะครับที่เป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับนะฮะท่านนะครับ เป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับเรารู้กันดีนะส่วนพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวเนี่ยครับเป็นตัวแทนของโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดนะค้าขายดีครับ นะมาเข้าคู่กันนะต้องบอกว่าออกแบบได้สวยสมบูรณ์มากเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับที่มีการจัดสร้างขึ้นนะครับพี่ๆจ๋านะครับองค์แรกที่หยิบยกขึ้นมานี้เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นนะครับ แคล้วคลาด ร่ำรวยนะครับองค์นี้คือเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำตอกโค้ดนะครับหนึ่งโค้ดสองโค้ดครับนะหลวงปู่ทวดดูจมูกของท่านสิครับ เป็นไงครับ อลามงามตาครับจมูกโด่งนะครับ เหรียญสวยคมชัดยันต่างๆนี้ต้องบอกว่าสุดๆนะคมชัดมากๆนี่คือรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับปลุกเสกด้วยกันสี่วาระครับ นะครับปลุกเสกด้วยกันสี่วาระครับ นะฮะนิมนต์นะฮะเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยมาร่วมปลุกเสกนะครับหลายท่านครับนะองค์แรกนี่คือเนื้อทองคำนะครับ นะด้านหลังเป็นยันคาถาหลวงปู่ทวดแล้วก็ตอกโค้ดนะครับนะยันคาถาหลวงปู่ทวดนะพุทธคุณต้องบอกว่าครอบจักรวาลครับถ้าใครชอบนะและรักในพระเครื่องของหลวงปู่ทวดนี่ก็บอกว่า รุ่นนี้ก็สุดๆครับ นะฮะใครชอบพระเครื่องของหลวงปู่หลิวก็รุ่นนี้ก็สุดๆเช่นเดียวกันครับนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่มีเซียนใหญ่มาปั่นกระแสนะฮะต้องบอกว่าไม่มี ไม่มีการปั่นกระแสครับ นะฮะ ดังด้วย พระเครื่องของตัวเองครับนะครับดังด้วยตัวของตัวเองครับพอสร้างเสร็จแล้วนะครับเป็นรุ่นแรกที่ทางวัดนะครับวัดเขาตองเมืองลับแลจังหวัดกาญจนบุรีพระอาจารย์ของผมนะครับเจ้าอาวาสเป็นผู้จัดสร้างขึ้นนะครับ ปัจจัยที่ได้จากการนะครับจัดสร้างพระเครื่องรุ่นนี้นำไปสร้างกำแพงครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับวัดนะ <laughs> นะครับเป็นรุ่นนะครับต้องบอกว่ารุ่นแรกสร้างกำแพงเลยนะครับเป็นพระเครื่องรุ่นแรกของวัดและก็นะครับได้ขออนุญาตจัดสร้างเป็นแบบหลวงปู่ทวดอยู่บนด้านหลังพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ เนื้อทองคำสร้างไว้เพียงสิบเก้าองค์ครับสิบเก้าเหรียญนี่คือหนึ่งในสิบเก้าครับ นะนี่คือหนึ่งในสิบเก้าสวยสมบูรณ์มากๆครับอ่ะองค์แรกนะครับองค์ที่สองครับ นะองค์ที่สองนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับเนื้อทองคำเช่นเดียวกันครับ นะฮะ นะต่อโค้ดที่ห่วงด้วยนะครับทุกองค์นะครับจะต่อโค้ดที่ห่วงแต่องค์นี้ยังไม่เห็นนะครับนะทุกองค์จะต่อโค้ดที่ห่วงนี้ด้วยนะครับนะเป็นโค้ดตัวนะนะครับ สวยสมบูรณ์ครับพี่ๆดูครับดูความคมชัดของเนื้อทองคำโอ้ยมือสั่นครับสร้างไว้เพียงสิบเก้าเหรียญครับตอนนี้อยู่ที่ผมนะสองเหรียญครับ นะฮะ นี่ครับสวยมากดูยันต่างๆครับการปั๊มการแกะลายนะครับ นะฮะ สวยงามนะครับสวยงามนะฮะ นี่ครับ สมบูรณ์มากนี่คือเนื้อทองคำครับ นะฮะราคาเปิดให้จองนะณตอนนั้นนะครับเปิดให้จององค์ละนะครับ องค์ละ ห้าหมื่น นะครับถ้าผมจำไม่ผิดองค์ละ ห้าหมื่น นะครับแต่ผมไม่ได้จองกับเขานะต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้จองพระเครื่องกับเขานะครับ ผมมาเช่านะครับมาเช่าทีหลังนะครับเช่าทีหลังนะครับมารู้ทีหลังนะครับพี่ๆจ๋าวันนั้นไปทำบุญที่วัดนะครับผ่านไปที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้านตัวเองเนี่ยแหละครับพอดีวันนั้นไปหาลูกชายที่จังหวัดกาญจนบุรีก็เข้าไปทำบุญกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะโบ๊ทนะนะพอพอเข้าไปท่านก็เล่านะให้ฟังว่านี่ครับได้สร้างพระเครื่องรุ่นนี้ทางวัดก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัจจัยในการ ในการสร้างก็เลยไม่ได้ทำโปรโมททำโฆษณาอะไรไม่ได้ทำนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับท่านใช้นะความเมตตานะครับของนะครับพระอาจารย์ของท่านหลายๆท่านนะท่านได้นิมนต์นิมนต์มาร่วมปลุกเสกพระเครื่องครับรุ่นนี้ครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นแคล้วคลาดร่ำรวยครับหลวงปู่ทวดเป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวเป็นตัวแทนของโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับนะมาดูน้ำหนักกันครับน้ำหนักเนื้อทองคำนะครับ นะฮะ นี่ครับพี่ๆจ๋า สามสิบกรัมเป๊ะเลยครับองค์นี้ครับองค์นี้น้ำหนักสามสิบกรัมเป๊ะเลยครับ ก็เทียบเท่ากับนะครับ หนึ่งบาทหนึ่งบาทสิบห้ากรัมครับถ้า น้ำหนักสาม อ่า สามสิบจุดสี่ กรัมเนี่ยเท่ากับสองบาทเท่ากับทองคำหนักสองบาทนะครับ แต่นี่สามสิบกรัมนะครับขาดไปอีก สี่ สี่มิลนะฮะขาดไปอีกสี่มิลครับนะฮะต้องบอกว่าน้ำหนักเยอะมากครับสามสิบกรัมนะครับ นะฮะ ปลุกเสกด้วยกันสี่วาระและเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยครับนะรุ่นนี้ต้องบอกว่าผมส่งไปนะครับไต้หวันนะครับไต้หวันกับ สิงคโปร์ครับ ส่งไปมากกว่าสี่ร้อยองค์ครับต้องบอกว่าทางวัดนะครับนะฮะ ได้ลูกค้าชาวต่างชาติเยอะมากครับเพราะชาวต่างชาตินะครับนับถือนะครับหลวงปู่ทวดเยอะมากแล้วก็หลวงปู่หลิวก็ไม่แพ้กันครับ นะครับผมส่งไปนะครับนะฮะถ้าเป็นเนื้อเนื้อทองแดงกับเนื้อทองทิพย์ตอนนั้นที่ส่งไปให้ชาวไต้หวันกับชาว นะครับสิงคโปร์นะครับ องค์ละพันนะองค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะตอนนั้นนะฮะนี่ครับมาชมเนื้อทองทิพย์กันนะครับนี่ครับเนื้อทองทิพย์เนี่ยฮะอย่างเงี้ยผมส่งไปองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะฮะมีเท่าไหร่ก็หมดเกลี้ยงเลยครับตอนนั้นนะครับหาไม่ได้นะไม่มีใครยอมปล่อยผมเลยนะครับ <laughs> นี่ครับเนื้อทองทิพย์สวยเหมือนเนื้อทองคำเลยครับพี่พี่จ๋าผมบอกเลยว่าเนื้อทองทิพย์สวยเหมือนเนื้อทองคำนะครับคมชัดเช่นเดียวกันครับ ปั๊มได้คมนะฮะแกะลายได้สวยนะนี่อยู่ในซองซีลเดิมนะครับพี่พี่ นี่ฮะซองซีลเดิมครับ นะจะต่อโค้ดแล้วก็ต่อโค้ดละ number ครับองค์นี้ number หนึ่งเก้าเก้าห้าครับ นะฮะ ชาวต่างชาตินะครับผมส่ง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงนะแต่ถ้าชาวไทยนะครับท่านไหนสนใจพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดนะเนื้อทองทิพย์องค์นี้เดิมๆพร้อมกล่องเดิมนี่ครับ นะครับผมให้หย่อนกว่านะครับหย่อนกว่านะครับ หย่อนกว่า หนึ่งพัน นะครับหย่อนกว่า หนึ่งพัน ไม่ถึง เก้าพัน บาทนะไม่ถึง เก้าพัน บาทนะ แบ่งให้เลยครับ องค์ละนะครับ นะฮะองค์ละ เจ็ดร้อย บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับพร้อมกับรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพและสวยสมบูรณ์มากครับ นะรุ่นแคล้วคลาดร่ำรวยพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของประเทศไทยครับนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ อ่ะ อ๋อมีอีกหนึ่งองค์อ่านี่ครับเนื้อทองทิพย์อีกหนึ่งองค์ครับนะครับรีบทักนะครับนะจะหมดแล้วนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ครับเนื้อทองทิพย์ครับสวยสมบูรณ์ครับพี่ๆจ๋าจมูกโด่งครับ ไม่ต้องห่วงครับรับประกันความสวยให้ด้วยนะครับ นะสวยสมบูรณ์ครับ นะฮะพร้อมกล่องเดิมครับไม่เคยแกะซีลเลยนะยังอยู่ในซองซีลเดิมครับ สองไอสองแปดหกสองครับองค์นี้ number สองแปดหกสองครับ นะ องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับนะฮะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ นะครับ จัดไปนะครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของประเทศไทยครับรุ่นแคล้วคลาดร่ำรวยนะมาดูพญาเต่าเรือนรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของประเทศไทยอีกอีกรุ่นหนึ่งครับ นะฮะ ถือเป็นรุ่นสองของวัดแต่เป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกครับของประเทศไทยใหญ่จริงครับใหญ่เท่ากับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกของหลวงปู่หลิวปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ นะฮะ นี่ครับสร้างไว้เพียงนะครับ สร้างไว้เพียง ยี่สิบ เหรียญจริงๆแล้วสร้างไว้เพียงสิบเก้าเหรียญนะครับ เหรียญที่ยี่สิบนะครับจะเป็นหลังเรียบครับหลังเรียบแล้วก็ต่อโค้ดเลขเก้า เก้าโค้ดครับ เป็นของนะครับ พระอาจารย์นะครับเป็นของพระอาจารย์ครับนะครับ เลขเก้า เก้าโค้ดพิมพ์หลังเรียบครับนะฮะเนื้อทองคำเหรียญเดียวอันนั้นมีเหรียญเดียวนับหนึ่งเลยนะทองคำหลังเรียบเก้าต่อโค้ดเลขเก้า เก้าตัวนะครับนะฮะ นี่นั่นองค์เดียวแต่ถ้าเนื้อทองคำนะ เปิดให้เช่าบูชาแบบนี้จับจองแบบนี้มีสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ นะเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นปลอดภัยนะครับปลดหนี้พิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของประเทศไทยครับปลุกเสกด้วยกันสี่วาระเช่นเคยครับนะได้หลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนหลวงปู่ชุบวัดวังกระแจะ หลวงปู่สนองชาติ โอ้โหเกจิร่วมปลุกเสกเยอะมากครับและปลุกเสกด้วยกันสี่วาระครับ นะฮะ หลวงปู่ทวดท่านเป็นตัวตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดอยู่แล้วนะครับส่วนพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวเป็นตัวแทนของโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะด้านหลังก็ต่อโค้ดหนึ่งโค้ดสองโค้ดสามโค้ดสี่โค้ดนะครับตอกสี่โค้ดนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับนี่ครับนี่คือเนื้อทองคำนะครับ นะแล้วก็ต่อโค้ดใต้ห่วงนี้อีกหนึ่งโค้ดครับ นะ นะมาชมน้ำหนักกันนะครับมาดูน้ำหนักกันว่านะพิมพ์ใหญ่น้ำหนักกี่กรัมครับนะพิมพ์ใหญ่น้ำหนักกี่กรัมครับ พี่ๆจ๋า สามสิบเอ็ดกรัมครับ พิมพ์ใหญ่มีน้ำหนักมากกว่าสร้อยคอทองคำหนักสองบาทนะครับ องค์นี้นะครับ นะ สามสิบจุดเก้า กรัมอ่ะ สามสิบจุดเก้า กรัม นะถ้าทองหนึ่งบาท สิบห้าจุดสอง อันนี้ สิบห้าจุดสอง คูณสองก็เท่ากับ สามสิบจุดสี่ อันนี้ สามสิบจุดเก้า ครับ นะฮะสองบาทกว่าครับน้ำหนักสองบาทกว่าครับน้ำหนักต้องบอกว่าสุดๆนะฮะเยอะมากครับหนักโอ้โหหนักกว่าสร้อยคอทองคำ <laughs> นะครับหนักกว่าสร้อยคอทองคำนะครับเนื้อทองคำนะครับนี่คือเนื้อทองคำถ้าจำไม่ผิดนะฮะราคาที่เปิดให้จับจองนะครับนวะที่วัดตอนนั้นก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะถ้าจะ ห้าหมื่น หรือ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับแต่ผมก็ ไม่ได้จับจองนะตอนนั้นผมเช่านะครับ หลังจากนะปลุกเสกเสร็จนะครับ ก็ได้แจกจ่ายพระเครื่องให้ตามศูนย์จองต่างๆหรือตามผู้ที่มาจองที่วัดก็ ก็มา ร่วมงานปลุกเสกนะตอนนั้นนะครับ ราคานะครับมีผู้ที่เสนอราคาในการประมูลนะครับ นะฮะ ผมจำไม่ ไม่ได้ว่าสูงสุดตอนนั้นใครได้ไปนะครับเลขแปดหรือเลขอะไรเนี่ยแหละครับ นะฮะ แสนกว่าบาท ราคาแสนกว่าบาทอะที่เขาขอเช่ากันตอนนั้นเลยนะครับนะฮะมีพี่คนหนึ่งประกาศขอเช่าเลยนะแสนกว่าบาทนะที่ปิดกันไปนะครับนะพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกรุ่นปลอดภัยปลดหนี้ครับนะครับเนื้อทองคำตอนนั้นนะแสนกว่าบาทครับนะฮะองค์นี้ไม่รู้กี่บาทเหมือนกันครับยังไม่ได้เปิดนะนะ number หนึ่งด้วยครับองค์นี้ต่อโค้ด number หนึ่งครับนะเริ่มหนึ่งนะครับนับหนึ่งนะฮะจมูกโด่งเส้นสายลวดลายคมชัดน้ำหนักสองบาทกว่าครับทองคำนะครับ นะฮะนี่คือทองคำแท้นะครับจ๋า นะครับมาแล้วก็มาดูเนื้ออื่นที่ผมส่งไปให้ชาวนะครับ ไต้หวันกับชาวสิงคโปร์นะครับ นี่ครับ นะเนื้อทองทิพย์หลังยันพญาเต่าเรือนนะครับ นะฮะเนื้อทองทิพย์ผมส่งไป อยู่ที่นะครับแปดร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สวยมากครับจะต่อโค้ดนะครับหนึ่งโค้ดสองโค้ดแล้วก็ run number ครับ องค์นี้ run number แปดศูนย์สามครับนะสวยสมบูรณ์ครับสวยสมบูรณ์นะครับนี่ครับ นี่คือเนื้อทองทิพย์นะครับไม่เคยแกะนะฮะเดิมๆครับนี่ครับซองไม่เคยแกะครับอยู่ในกล่องเดิมครับ นะฮะแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ใครสนใจพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นปลอดภัยปลดหนี้เนื้อทองทิพย์นะผมแบ่งให้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นอะแบ่งเลยครับคนไทยแบ่งให้เจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นะฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศด้วยครับแต่ชาวสิงคโปร์เขาโดนโดนค่าส่งกันนะครับ <laughs> ค่าส่งตามจริง อี เอ็ม เอส ตอนนั้นนะ นะครับ แต่เขาเช่าทีหนึ่งเช่าหลายองค์ครับนะล็อตที่ส่งไปล็อตใหญ่ที่สุดก็หนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะ นะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงรวมเนื้อพูดง่ายๆว่ารวมเนื้อตอนนั้นนะครับ ต้องบอกว่าหลายบาทนะครับหลายแสนนะครับตอนนั้นนะที่เขาเช่าไปครับชาวไต้หวันกับชาวอินโดนี่ชอบมากครับนะครับหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็น หลวงมีหลวงปู่หลิวนะครับนะชาวไต้หวันกับชาวสิงคโปร์ เชื้อสายจีนก็เยอะครับนะครับ นะฮะนี่คือเนื้อทองทิพย์นะครับเจ็ดร้อยบาทฟรีเลยครับฟรีส่ง อ่ะมาชมเนื้อทองทิพย์นะเนื้อทองทิพย์ที่สร้างแจกกรรมการครับ นะฮะองค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์สร้างแจกกรรมการเห็นไหมครับเนื้อทองทิพย์ลงยาไม่ตัดปีกหลังยันนะฮะคาถาหลวงปู่ทวดแจกกรรมการครับ นะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะ หลังยันคาถาหลวงปู่ทวดแบบนี้นะครับแบบนี้สร้างไว้เพียงนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับนี่คือหนึ่งในสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะต่อโค้ดกรรมการแล้วก็เลขสามสิบเอ็ดครับ เลขสามสิบเอ็ดนะครับ เป็นแบบห่วงตันนะครับ นะเนื้อทองทิพย์ห่วงตันลงยาไม่ตัดปีกครับแจกกรรมการนี่คือหนึ่งในสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับผมปล่อยให้กับชาวต่างชาตินะครับราคาสูงที่สุดที่ปล่อยไปตอนนั้น สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย บาทในอยู่ประมาณเนี้ยตอนนั้นนะครับสวยๆแบบนี้นะเดิมๆพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ นะฮะ เหลืออยู่กับผมนี่ องค์เดียวนะครับนี่องค์สุดท้ายแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแจกกรรมการนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับนี่คือสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะหนึ่งในสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ ถ้าคนไทยมาแบ่งไปเลยครับ แบบ แบบแบ่งกันจริงๆนะครับจาก สี่พัน กว่าบาทนะครับใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะรีบทักทายครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแจกกรรมการครับ แจกกรรมการครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทองค์สุดท้ายครับนะใครพบเจอคลิปนี้ก็โชคดีไปนะครับแบ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับไม่มีกำไรหรอกครับ <laughs> นะครับเหลือองค์เดียวนะครับแล้วก็มีแจกกรรมการเนื้อทองแดงครับ สร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับพี่ๆจ๋าสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ นะฮะแจกกรรมการครับเนื้อทองแดงนะลงยาไม่ตัดปีกนะครับ ต่อโค้ด run number สี่สิบสามครับแจกกรรมการครับเนื้อทองแดงลงยาครับ ไม่ตัดปีกนะครับสร้างไว้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ นะฮะ ใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมปล่อยไปสูงสุดตอนนั้น สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ครับให้กับชาวไต้หวันนะครับชาวไทยเช่าอยู่ สองพัน กว่าบาทเกือบ สามพัน ใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือที่ผมองค์เดียวจ้ะนะครับสวยต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์ครับดูครับจมูกโด่งนะครับเส้นสายลวดลายคมชัดต่อโค้ดคมชัดลึกครับ นะฮะ นะสวยจริงๆครับพี่ๆจ๋า นี่ครับสวยมากครับไม่ต้องสืบแล้วครับเดิมๆพร้อมกล่องไม่เคยแกะครับผิวเดิมครับนี่ครับไม่เคยแกะนะครับ นะใครพบเจอคลิปนี้ก็โชคดีไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจาก สี่พัน กว่าบาทนะนะครับ ตุนไว้ก่อนนะครับประเทศนะได้ฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศเนี่ยเชื่อว่านะครับชาว ชาวจีนไต้หวัน สิงคโปร์ เข้ามานะครับค้าขายกับไทยอีกแน่นอนครับคึกคักอีกแน่นอนครับนะครับคึกคักอีกแน่นอนผมบอกไว้เลยครับนะ ต่อไปอีกองค์ครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดง หลังยันคาถาหลวงปู่ทวดครับนี่คือเนื้อทองแดงธรรมดาครับเนื้อทองแดงธรรมดาเนี่ยผมอ้าวไม่ใช่ครับองค์นี้ไม่ธรรมดาจ้ะองค์นี้ไม่ธรรมดาจ้ะนี่คือเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาสีแดงครับนะฮะไม่ธรรมดาจ้ะ นะครับ สร้างไว้เพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ไม่ใช่เนื้อทองแดงลงยานะครับเนื้อทองแดงสร้างไว้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ นำไปลงยาสีแดงนะครับ นำไปลงยาสีแดง หนึ่งพัน องค์ นำไปลงยาสีเขียว หนึ่งพัน องค์นะครับก็จะ คละคละปะปนกันไปนะครับเป็นแบบลุ้นเอานะครับว่าใครได้ลงยาก็โชคดีไปนะณตอนนั้นนะฮะถ้าผมเปิดกล่องแล้วเจอแบบลงยาอย่างนี้ผมปล่อยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะครับ แต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้นะครับเนื้อทองแดงลงยาสีแดงรุ่นปลอดภัยปลดหนี้เป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของประเทศไทยครับนี่ครับสวยๆแบบนี้ครับต่อโค้ด run number สามสิบเจ็ดครับ สวยสมบูรณ์ครับแดงแป๊ดนะครับ แดงกระจกนะครับนะฮะวับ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 เลยนะครับ ผมแบ่งให้เพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนครับจัดไปนะครับใครพบเจอคลิปนี้จัดไปครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นครับถือว่าท่านโชคดีนะถ้าเจอคลิปนี้นะครับนี่คือพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของประเทศไทยพิมพ์ใหญ่ครับนะรุ่นปลอดภัยปลดหนี้ครับ พี่ๆจ๋า นะครับ สแคปภาพหน้าจอมาเลยนะครับส่งมานะครับผมฟรีค่าจะส่งพร้อมกับรับประกันพระแท้พี่ๆตลอดชีพเลยครับ นะฮะ ในประเทศไทยเนี่ยผมส่งไปทั่วภูมิภาคหมดแล้วครับนะทั่วภูมิภาคหมดแล้วครับส่งไปภาคใต้เยอะสุดนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะภาคใต้ส่งไปเยอะสุด นะครับต่อไปองค์สุดท้ายของพญาเต่าเรือนนะฮะพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวด นะฮะ รุ่นนะครับบารมีหลวงปู่นะครับนะฮะรุ่นบารมีหลวงปู่นะครับเนื้อผงนะครับ ผสมผงพุทธคุณครับนี่ครับนี่คือเนื้อผงผสมผงพุทธคุณครับ นะ จะสร้างและปลุกเสกนะครับพร้อมกับนะครับพิมพ์ใหญ่รุ่นปลอดภัยปลดหนี้ครับนี่ครับปลอดภัยปลดหนี้ นะ นะครับสวยสมบูรณ์ครับจะมีการจานยันด้านหลังนี่ครับสำหรับนะครับ สำหรับแจกกรรมการนะครับอุปถัมภ์ในงานนะครับต่างๆนะครับคนที่ช่วยเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องโรงทานนะครับในงานปลุกเสกนะครับแล้วก็ปั๊มโค้ดนะครับปั๊มโค้ดนะครับตัวนะกดนะครับไว้ด้วยนะครับผมเปิดให้เช่าบูชานะตอนนั้นนะองค์ละนะครับ นะฮะสามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับสามร้อยถึงหกร้อยบาทใครพบเจอคลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมเหลือองค์เดียวนะครับเหลือองค์เดียวใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้เพียงนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ สองร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับอ่ะแบ่งเลยนะครับองค์สุดท้ายครับนะเหลือแค่นี้ครับพระเหลือไม่เยอะครับเอามาแบ่งจริงๆครับจริงๆว่า เก็บไว้ว่าจะเอาแจกเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้ากิติมศักดิ์หลายๆท่านนะครับ นะฮะ ก็อ่ะถือโอกาสเอามาเปิดแบ่งเลยละกันนะครับ นะมีหลายท่านถามเข้ามาว่าหมดหรือยังนะครับ บางท่านเพิ่งจะมาดูคลิปกันได้ไม่กี่วันนี้เองนะนะครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นปลอดภัยปลดหนี้และรุ่นแคล้วคลาดร่ำรวยครับนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆจ๋าผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนของหลวงปู่ทวดนะครับทุกองค์นะครับเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับพี่ๆนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคำติดคำว่าติดตามถ้ามันขึ้นสีแดงจิ้มไปเลยครับติดตามใต้ช่องคลิป YouTube นะด้านล่างขวามือครับติดตามขึ้นสีแดงจิ้มไปเลยครับแต่ถ้าขึ้นสีขาวหรือสีเทาแล้วไม่ต้องกดแล้วครับ นะฮะฝากยกไลค์ให้ด้วยนะครับนะฮะ ขอให้พี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาเพียงเท่านี้ครับพี่ๆสวัสดีครับ